อุ้มอิ้มมีงานน้อยกว่าน้อง อุ้มอิ้มยังไม่มีเวลากลับบ้านเลย พูดแค่นี้ เรามีงานน้อยกว่าอุ๋งอิ๋ง เรายังไม่มีเวลากลับบ้านไปไหว้พ่อไหว้แม่เลย ข่าวด่วนครับทุกคนพ่อเอกแม่หน่อยออกมาพูดแล้วนะครับสำหรับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าพ่อเอกได้เขียนแคปชั่นบน YouTube นะครับบอกว่าทำไมเจอแต่เรื่องแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีครับทุกคน ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเจอดราม่าอีกแล้วนะครับทุกคนที่โอ้โหบางคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับอาจจะเป็นคนที่คนไม่ดีแหละ หรือว่าคนดีประสงค์ร้ายนะครับ ไปคอมเมนต์บอกว่าทำไมน้องเนี่ยไม่ไปทำบุญให้กับคุณพ่อทำไมอุ๋งอิ๋งไม่หาเวลาไปทำบุญให้กับคุณพ่อ รวยแล้วทำไมไม่ทำบุญให้กับคุณพ่อ เจอบ่อยมากกับคอมเมนต์แบบนี้ในช่องอุ้มอิ่มก็เจอเช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ประเด็นเนี่ยมันประทุขึ้นมาครับทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่าคอมเมนต์แบบนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ เที่ยวแซะเที่ยวไปคอมเมนต์ในช่องพ่อเอกบ้าง ในช่องพี่หมอนอิงบ้าง ในทุกๆช่องทางบ้างครับ กับคอมเมนต์เหล่านี้ครับทุกคน และวันนี้เนี่ยทางพ่อเอกแม่หน่อยเขาก็ได้พูดแล้วนะครับ แล้วก็อุ๋งอิงเนี่ยหลักๆเลย น้องได้ออกมาพูดแล้วว่าหนูทำบุญทุกครั้งก็จะระลึกก็จะนึกถึงพ่อของน้องอุ๋งอิงทุกครั้งนะครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าการทำบุญครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ถ้าเราทำด้วยใจ เราสามารถทำได้และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คนที่ล่วงลับไปแล้วได้ ไม่จำเป็นเลยที่ว่าจะต้องไปทำบุญที่วัดนะครับที่อยู่ที่มีเขาเรียกว่าอะไรที่มีกระดูกของคุณพ่อใช่ไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องก็ได้เผยมาแล้วว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาอย่างที่ทุกคนเห็นว่าอุ๋งอิงเนี่ยทำงานทุกวัน ไม่มีเวลาว่างแม้กระทั่งเป็นส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องของตัวเองมีเวลาว่างแค่ช่วงเวลานอนเท่านั้นครับทุกคนกินก็ยังกินไม่ตรงเวลาเลย นอนก็ยังนอนไม่ตรงเวลาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อุ้มอิ่มเข้าใจแล้วก็เห็นใจทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็อุ๋งอิง ซึ่งเขาต้องตามติดกันไปตลอดพ่อเอกก็ขับรถให้กับน้องอุ๋งอิงแม่หน่อยก็ดูแลน้องอุ๋งอิงในเรื่องของการทำมาลัยอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็สำหรับวันนี้อุ้มอิ่มขอพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ และคิดว่าถ้าคนทำบุญประจำจะรู้ว่าไม่ว่าเราจะทำบุญที่ไหน เราก็สามารถอุทิศส่วนกุศลไปให้คนที่ล่วงลับไปได้ อย่างอุ้มอิ่มเองนะครับ อุ้มอิ่มก็ไม่ค่อยได้ไปวัดที่บรรพบุรุษอุ้มอิ่มเนี่ย อยู่เหมือนกันหมายถึงว่า กระดูกอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในวัดแล้วซึ่งเราเนี่ยอยู่ห่างไกลมากๆเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราทำได้แล้วทำแล้วสบายใจที่สุดนั่นก็คือการทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเท่านั้นเองครับทุกคนสำหรับคอมเมนต์แบบนี้อุ้มอิ้มมองว่าเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ประสงค์ดีสร้างความแตกแยกให้กับ FC แฟนคลับทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยเข้าใจอุ๋งอิ๋งผิดๆแล้วก็ครอบครัวผิดๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นน้องก็คือทำบ่อยมากๆอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋ง หนึ่งเลยไปช่วย ทำบุญนะครับกับคนพิการน้องเห็นด้านหน้าเซเว่นน้องไม่สามารถเดินผ่านได้และอุ๋งอิ๋งระลึกอยู่เสมอว่าขอให้ผลบุญนี้เนี่ยอุทิศไปถึงคุณพ่อ นะครับเรื่องนี้คือไม่จบสักทีจนทางพ่อเอกกับแม่หน่อยได้ออกมาพูดนะครับแล้วน้องก็พูดแล้วว่าถ้าหนูว่างจริงๆหนู ก็จะมีเวลาเนี่ยไปทำบุญแน่นอนนะครับน้องพูดแบบนี้ทุกอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ทำบุญเนี่ย บ่อยมากๆแล้วก็เป็นคนที่ ทำงานแบบช่วงนี้คือเป็นช่วงของน้องครับทุกคนอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะครับ FC แฟนคลับหรือ คนที่ประสงค์ไม่ดีกับน้องที่ไปคอมเมนต์แบบนี้ทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำงานแทบจะไม่มีเวลาหยุดเลย นะครับเราพูดแบบนี้ว่าน้อง ทุกคนก็ได้เห็นว่าขนาดของพี่วัดศิวดลเองขอคิวมาแสดง MV น้องยังมีคิวให้ไม่ได้เลยในวันที่พี่วัดศิวดลต้องการเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่รู้กับเขาเราอย่าไปคอมเมนต์แบบนั้นนะครับส่งกำลังใจไปให้น้องกันดีกว่าหรือเข้าไปคอมเมนต์ดีๆก็ได้บอกว่าอยากเห็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งไปไหว้คุณพ่อ คอมเมนต์แบบนี้ยังจะดูสร้างสรรค์ยังจะดูให้แบบน่าอ่านมากกว่า บางคนเนี่ยโอ้โหไปด่าทอแบบเสียหายแบบนี้ครับทุกคนอันนั้นคือคนที่ไม่ประสงค์ดีแล้วนะครับอันนั้นคือไม่ประสงค์ดีแล้ววันนี้เราได้ฟังพ่อเอกแม่หน่อยพูดถึงเหตุผลไปแล้วนะครับแล้วก็ นะทิ้งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็แล้วกันครับกับเรื่องราวแบบนี้เนี่ยอุ้มมองว่ายิ่งอุ๋งอิ๋งดังเท่าไหร่ยิ่งเป็นที่จับจ้องมากเท่านั้นนะครับทุกคนน้องเป็นที่จับจ้องมากๆสำหรับคนบนโลกนี้ต้องบอกแบบนี้เลยเพราะว่าตอนนี้คนจับจ้องทั่วโลกเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวในครอบครัวแล้วก็เรื่องราวที่ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวน้องเลยอาจจะเป็นบุคคลใกล้ๆหรือว่าอะไรเงี้ยทุกคนจับจ้องหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นปัญหาในครอบครัวในเรื่องที่แล้วใช่ไหมครับคนจับจ้อง ในเรื่องของการ ทำบ้านนู่นนี่นั่นนะครับ เนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับก็ขอให้น้องเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ต้องเก็บไปคิดนะครับสำหรับคอมเมนต์แบบนี้คือทุกคนถามว่าไม่เก็บไปคิดได้ไหมมันก็ไม่ได้แหละอย่างอุ้มอิ่มเหมือนกันก็คือถ้าเจอคอมเมนต์ที่มันลบๆถ้าเราไปอ่านเจอเนี่ย มันห่อเหี่ยวนะครับทุกคนมันห่อเหี่ยวนะไม่ใช่ใครอยากจะเม้นอะไรก็ได้ตามอำเภอใจของตัวเองต้องนึกถึงแล้วก็ต้องนึกถึงหลักความเป็นจริงด้วยอันนี้มาพูดแบบดีๆไม่ได้โวยวายไม่ได้อะไรเลยแค่วันนี้อุ้มอิ่มจะมาอธิบายเนาะเหตุผลของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยให้คนเหล่านี้ได้ฟังนะครับบางคนก็จะอาจจะบอกว่าแก้ตัวหรือเปล่านู่นนี่นั่นไม่ใช่ครับน้องเขามีงานทุกวันจริงๆอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับ เวลานอนยังแทบจะแบบนะ เวลานอนยังแทบจะแบบยากเลยอะ นอนให้ตรงเวลาก็ยังยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีแน่นอนครับโอกาสที่น้องจะไปไหว้คุณพ่อมีแน่นอนนะครับ ทุกคน นะอุ้มอิ่มมองว่าแบบนั้นแล้วก็อย่าไปโฟกัสกับเรื่องครอบครัวเขามากนะครับโฟกัสที่ผลงานน้องดีกว่าโฟกัสที่ สุขภาพน้องดีกว่านะครับเพราะว่าน้องก็สร้างความสุขให้กับ FC แฟนคลับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจังหวะแล้วก็เวลาโอกาสคืออย่างที่บอกว่าน้องแทบจะไม่มีเวลาเลยเงินน่ะมีที่จะไปทำบุญหรือว่าอุทิศส่วนบุญให้กับคุณพ่อของตัวเองแต่ว่าเวลาเท่านั้นเองครับทุกคนช่วงนี้ต้องบอกว่า เอาจริงๆนะทุกคนอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยพูดแบบนี้เลยว่าอุ้มอิ่ม มีงานน้อยกว่าน้องอุ้มอิ่มยังไม่มีเวลากลับบ้านเลย พูดแค่นี้ เรามีงานน้อยกว่าอุ๋งอิ๋งเรายังไม่มีเวลากลับบ้านไปไหว้พ่อไหว้แม่เลยเรามีแค่ส่งเงินไปอย่างเดียว นะครับ พูดแบบนี้ได้เลยเนาะเต็มปากนะครับทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็ต้องรับให้ได้ด้วยสำหรับคนที่คอมเมนต์ลบๆเนาะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับส่งกำลังใจไปให้พ่อเอกแม่หน่อยด้วยก็แล้วกันนะครับขอให้ผ่านพ้นเนาะในเรื่องราวคอมเมนต์อะไรพวกนี้ไปได้ แล้วก็ขอให้ไม่ต้องเก็บไปคิดนะครับ เชื่อว่ายากที่จะไม่เก็บไปคิดแต่ว่าขอให้แบบทำความเข้าใจเร็วๆแล้วก็ move on เร็วๆสำหรับพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับเชื่อว่าเก่งอยู่แล้วนะครอบครัวนี้นะครับภูมิคุ้มกันก็เริ่มจะเยอะแล้วแหละก็ขอให้ปังๆในทุกๆด้านนะครับก่อนจะไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้มิมข่าวกระแสด้วยนะครับ